ในสองนาทีนี้ คุณจะได้ไปรู้จักกับสถานที่แห่งหนึ่งที่อุดมไปด้วยแหล่งท่องเที่ยวมากมาย ที่นี่มีวิถีของชาวเขื่อน ตกปลา ปลูกผัก เลี้ยงปลาน้ำจืดในกระชัง ที่คุณจะได้ทำเอง จับเอง และกินเอง อืม อร่อย ที่นี่มีสวนผลไม้ขึ้นชื่อ ทั้งเงาะ มังคุด เด็ดสุดคือทุเรียน ที่นี่มีฤดูฝนที่ยาวนาน ทำให้มีสายหมอกที่ปกคลุมตลอดวัน ที่นี่จะทำให้คุณลืมการแข่งขัน แต่จะได้เรียนรู้การแบ่งปัน ที่นี่มีวิถีชีวิต และเป็นแหล่งวัฒนธรรมหลากหลายชนเผ่า ทอผ้ากะเหรี่ยง เก็บกาแฟของชาวม้ง หรือแม้แต่ชาวมอญ พม่า รามัญก็อยู่ที่นี่ ที่นี่ก็เหมาะกับสาย adventure ทั้งอุโมงค์สามมิติ เขาเอเวอเรสต์ หรือจะพายเรือเล่นน้ำ ที่นี่มีวิถีชุมชนคุณธรรม มีวัดวาอาราม แหล่งท่องเที่ยวในแบบธรรมะจัดสรร ถ้าได้รู้จักและมาสัมผัส คุณจะหลงรักที่นี่ ก็ที่นี่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีไงครับ อย่า อย่าเพิ่งเชื่อในอำเภอ ต้องมาสัมผัสที่นี่ก่อนครับ แล้วคุณจะหลงรักที่นี่เหมือนผม ที่นี่รอคุณอยู่นะ ยี่สิบแปด มิถุนายน ถึง สอง กรกฎาคมนี้ ในงานเทศกาลผลไม้ของดีอำเภอทองผาภูมิ ณ เขื่อนวชิราลงกรณ์ครับ